วิสาขาสูตรว่าด้วยรักมีเท่าไหร่ทุกข์ก็มีเท่านั้นสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนะบุพารามปราสาทของนางวิสาขามิคารมาดาใกล้พระนครสาวัตถีก็สมัยนั้นแล หลานของนางวิสาขามิคารมานดาเป็นที่รักที่พอใจทำกาละลงครั้งนั้นนางวิสาขามิคารมานดามีผ้าเปียกผมเปียกเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับในเวลาเที่ยงถวายบังคมแล้วนั่งณนะที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับนางวิสาขามิคารมานดาว่าเชิญเถิดนางวิสาขาท่านมาแต่ไหนหนอมีผ้าเปียกมีผมเปียกเข้ามาณที่นี้ในเวลาเที่ยงน,นางวิสาขากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหลานของหม่อมฉัน เป็นที่รักที่พอใจทำกาละเสียแล้วเพราะฉะนั้นหม่อมฉันจึงมีผ้าเปียกมีผมเปียกเข้ามาณที่นี้ในเวลาเที่ยงเจ้าค่ะดูกระนางวิสาขาท่านพึงปรารถนาบุตรและหลานเท่ามนุษย์ในพระนครสาวัตถีหรือ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญหม่อมชั้นพึงปรารถนาบุตรและหลานเท่ามนุษย์ในพระนครสาวัตถีเจ้าค่ะดูกระนางวิสาขามนุษย์ในพระนครสาวัตถีมากเพียงไรทำกาละอยู่ทุกวันทุกวันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมนุษย์ในพระนครสาวัตถี สิบคนบ้างเกคนบ้างแปดคนบ้างเจ็ดคนบ้างหคนบ้างห้าคนบ้างสี่คนบ้างสามคนบ้างสองคนบ้างหนึ่งคนบ้างทำการละอยู่ทุกวันทุกวันดูกระรนางวิสาขา ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นฉไนท่านพึงเป็นผู้มีผ้าเปียกหรือมีผมเปียกเป็นบางครั้งบางคราวหรือหนอข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าค่ะพอเพียงแล้วด้วยบุตรและหลานมากเพียงนั้นแก่หม่อมฉันดูกระ,ระนางวิสาขา ผู้ใดมีสิ่งที่รักหนึ่งร้อยผู้นั้นก็มีทุกหนึ่งร้อยผู้ใดมีสิ่งที่รักเก้าสิบผู้นั้นก็มีทุกเก้าสิบผู้ใดมีสิ่งที่รักแปดสิบผู้นั้นก็มีทุกแปดสิบผู้ใดมีสิ่งที่รักเจ็ดสิบผู้นั้นก็มีทุกเจ็ดสิบผู้ใดมีสิ่งที่รักหกสิบ ผู้นั้นก็มีทุกหกสิบผู้ใดมีสิ่งที่รักห้าสิบผู้นั้นก็มีทุกห้าสิบผู้ใดมีสิ่งที่รักสี่สิบผู้นั้นก็มีทุกสี่สิบผู้ใดมีสิ่งที่รักสามสิบผู้นั้นก็มีทุกสามสิบผู้ใดมีสิ่งที่รักยี่สิบ ผู้นั้นก็มีทุกยี in 10, 105, in deflect, 200, 900, 80, ่สิบผู้ใดมีสิ่งที่รักสิบผู้นั้นก็มีทุกสิบผู้ใดมีสิ่งที่รัก9ผู้นั้นก็มีทุกเก้ผู้ใดมีสิ่งที่รัก8ผู้นั้นก็มีทุกแปดผู้ใดมีสิ่งที่รักเจดผู้นั้นก็มีทุกเจ็ด ผู้ใดมีสิ six, five, five, ่งที่รักหกผู้นั้นก็มีทุกหกผู้ใดมีสิ่งที่รักห้าผู้นั้นก็มีทุกห้าผู้ใดมีสิ่งที่รักสี่ผู้นั้นก็มีทุกสี่ผู้ใดมีสิ่งที่รักสามผู้นั้นก็มีทุกสามผู้ใดมีสิ่งที่รักสอง ผู้นั้นก็มีทุกสองผู้ใดมีสิ่งที่รักหนึ่งผู้นั้นก็มีทุกหนึ่งผู้ใดไม่มีสิ่งที่รักผู้นั้นก็ไม่มีทุกเรากล่าวว่าผู้นั้นไม่มีความโศกปราศจากกิเลสดุจทุลีไม่มีอุปายาตลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาค ทรงทราบเนื้อความนี้แล้วได้ทรงแปลงอุทานนี้ในเวลานั้นว่าความโศกก็ดีความร่ำไรก็ดีความทุกข์ก็ดีมากมายหลายอย่างนี้มีอยู่ในโลกเพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักเมื่อไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักความโศก ความร่ำไรและความทุกเหล่านี้ย่อมไม่มีเพราะเหตุนั้นแหละผู้ใดไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักในโลกไหนไหนผู้นั้นเป็นผู้มีความสุขปราศจากความโศกเพราะเหตุนั้นผู้ปรารถนาความไม่โศกอันปราศจากกิเลสดุจทุลีไม่พึงทำสัตว หรือสังขารให้เป็นที่รักในโลกไหนไหนจบวิสาขาสูตร